ลุคล่าสุดชมพู่อารยาสาดออร่าความแซ่บไปทั่วงาน ออกงานแต่ละทีไม่เคยทำให้แฟนคลับต้องผิดหวังเลยค่ะสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยา เทสการแต่งตัวของแม่นั้น สวยเก๋และดูแพงมากๆเลยค่ะ ล่าสุดเมื่อวาน 26 กรกฎาคม 2566 ชมพู่ก็ได้มาร่วมงาน Unpack Live The New Samsung Galaxy งานนี้บอกเลยว่าแม่จัดเต็ม สาดออร่าความสวยแซ่บไปทั่วงานเลย โดยชมพู่มาพร้อมกับชุดสุดแซ่บเป็นชุดเดรสสีดำดีไซน์สุดเก๋ ตอนที่ชมพู่เดินเข้างานนั้นบอกเลยว่า แฟนๆฮือฮาหนักมาก โดยชุดนั้นเป็นสีดำที่ออกแบบมา เพื่อให้ผู้ที่สวมใส่นั้น ได้อวดความแซ่บแบบเต็มคาราเบล ยิ่งช็อตที่หันหลังด้วยแล้วบอกเลยว่าแซ่บมากๆ ทำเอาใจสั่นกันทั้งงานเลย